สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ คือไม่ใช่ว่าพิการทางร่างกายนะทั้งจิตทั้ง เหมือนจะพูดว่าจิตใจเหรอ ก็ มันยังไงอะผมพูดไม่ถูกอะ คือร่างกายผมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
You have no idea.
ไม่มีใครเล่นแทงเลยอะ แทงอ่ะแทงอ่ะแทงแก ดู ถ้าเขาไม่เล่นแทง แล้วใครจะเล่นล่ะ อ๋อ แต่ ตัวเอ้า ถ้าอย่างนั้นเราเล่นเองก็ได้
I run on hammer time.
ท้าล่ะ ทาร่าหรือเอาอะไรดี โอ้ ทาร่าน่าจะดีสุดแล้วนะ แทงทรางทราง ข้างล่างก็มีทาร่านะครับ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ เราจะเล่น แทงอย่างเดียวนะ โอเค ด้านขวามีแล้ว กลางมีแล้ว ซ้ายเราไป
Hammer on.
ตอนนี้จะต้องเก็บเวลนะครับ
My weapons are forged in blood.
กับเวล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  คือเราต้องดูคนอื่นด้วยอะว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง โอ้ยเจ็บจังเลย นี่แน่นี่แน่ โอเค ได้รองเท้ามาแล้วต่อไปผมจะเลือกแทงนะครับ เลือกเกาะนะ
My weapons are forged in blood.
หนีหนีอ่ะหนีอ่ะ หนีอ่ะหนีอ่ะหนีอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครมาใครมา โอ้ตายเลย
An enemy has been defeated.
เราตายแล้วหนึ่งนะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวจะได้ดู โอ้ เจอเขามาซ้ำนะ เอาดิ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  เอาดิเอาดิ เอาดิ
When there's a hammer, there's a way.
อ๋อยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปดิยิงไป เออเออเย่ เย่ โอเคใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น ใจเย็นเรากำลังจะตายนะไง มาอีกแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิ อุ้ยตาย
Has been defeated.
โอ้อีกแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ชอบมาทางขวาเหรอปะโถ
Executed.
เราไปด้านซ้ายอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับ อ้าวเขาโดนใครฆ่า
An ally has been defeated.
โดน เพื่อนเราฆ่าแน่เลยอะไรนะ
An ally has been defeated.
ชื่ออะไรอ่ะ ซานิก
Shattering blow!
Why did I forget to pack pants?
ตีมังกรส้มนะช่วยตีมังกรส้มหน่อย เขาน่าจะฟังเราอยู่นะ ขอบคุณครับ โอเค
When there's a hammer, there's a way.
เราทำเป็นไม่สนใจนะรอ
An ally has been defeated.
รอ รอ รออย่างเดียว นี่นะนี่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
An ally has been defeated.
ว้อว้อว้อ ว้อวิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนี
Why did I forget to pack pants?
ว้อว้อยิงอะไรยิงอะไร โอเคเดี๋ยวตอนนี้บอทออกมาแล้วนะบอททำลายป้อมนะครับ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ด้านซ้ายมา3ตัว <laughs> โอ้ บอทออกมาแล้วนะครับบุกได้บุกได้ ด้านซ้ายไม่มีคนมา ป้อมแตกเร็ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ
Been destroyed.
เราก็กันอยู่อย่างเงี้ยแหละ กันไปเรื่อยๆนะ
Ally has been defeated.
อ๋อวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งเข้ามาดิเข้ามาดิ
An ally has been defeated.
ว้าวว้าวว้าว ว้าวสองคนด้วยนะ มาด้านซ้ายสองค น
Tower has been destroyed.
ด้านซ้ายสองคนเหรอสองคนเหรอสองคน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 เหรอ ทำไมทำไม ทำไม นู่นนู่นนู่นธนูธนูธนู โอ้ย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 จะตายแล้ว
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
งานโอ้โหมาทีกี่ตัวเนี่ย อุ้ยอุ้ย วิ่ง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 กลับก่อนวิ่งกลับก่อน ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว โอ้ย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 แตกแล้ว ไม่มีใครมาช่วยเลย เราก็บูคนเดียวก็ได้ โอ้
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตรงกลางครับตรงกลาง ไม่มีคนดูเหรอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุย เอาเอาเอา เอา
Enemy legendary. An ally has been defeated.
วิ่งสิครับวิ่งสิครับ
Enemy double kill.
ขอเติมเลือดก่อนนะครับ คือเราตายหมดนะ
Your tower has been destroyed.
Hit the nail on the head.
อย่าออกไปอย่าออกไป
Enemy legendary.
เดี๋ยวจะตายกันหมดแล้วจะตายกันหมดแล้ว
Your tower has been destroyed.
อืมอืม อืม
An enemy has been defeated.
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Enemy legendary.
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
น่าจะแพ้นะครับ เปอร์เซ็นต์แพ้มีเยอะแล้ว
Enemy legendary. Enemy double kill.
ขนาด
Enemy triple kill.
เอา เอา โอ้ย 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 โอ้ย
Enemy legendary.
สี่ตัว จบ จบแล้ว
Ace. Enemy double kill.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน แล้วของผม ดูได้นะครับ ข้างหลัง ตอนท้ายเกมนะครับ ใส่แท้งนะครับ